สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่1 สิ่งรอบตัวเรา สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องผลที่เกิดขึ้นกับพืชและสัตว์เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ค่ะ สภาพแวดล้อมนะคะที่เหมาะกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ เรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ บริเวณต่างๆในท้องถิ่น เช่น สนามหญ้า ใต้ต้นไม้ สวนหย่อม แหล่งน้ำ อาจพบพืชและสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กระต่ายนะคะ อาศัยอยู่บนพื้นดิน กินหญ้าเป็นอาหาร กระต่ายอาศัยอยู่พื้นดินนะคะ เต่าบก อาศัยอยู่บนบก ไส้เดือน อาศัยอยู่ในดินนะคะ นก อยู่บนต้นไม้ บางชนิดกินแมลงและพืชเป็นอาหาร หอยทาก อยู่บนพื้นดิน ใกล้โคนต้นไม้ กบ เกาะอยู่บนใบบัวคอยจับแมลงกินเป็นอาหาร และปลาอาศัยอยู่ในน้ำ สระน้ำมีน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของหอย ปลา สาหร่ายเป็นที่หลบภัย และมีแหล่งอาหารของหอยและปลา บริเวณต้นมะม่วง เป็นแหล่งที่อยู่และมีอาหารสำหรับกระรอกและมด บริเวณที่แตกต่างกันอาจจะพบพืชและสัตว์แตกต่าง เพราะสภาพแวดล้อมของแต่ละบริเวณจะมีความเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแต่ละบริเวณนะคะ ค่ะ พืชแต่ละชนิดจะเจริญอยู่ในแหล่งที่อยู่ที่แตกต่างกัน พืชบางชนิดจะเจริญบนบกเช่น ต้นมะม่วง ต้นเข็ม ต้นพริก เรียกว่าพืชบก ส่วนการเจริญเติบโตในน้ำ เช่น สาหร่าย ผักตบชวา แหน เราเรียกว่าพืชน้ำ นอกจากนี้นะคะ ยังมีพืชบางชนิดขึ้นบนต้นไม้อื่น เช่น กล้วยไม้ เรามาดูสัตว์นะคะ สัตว์แต่ละชนิดจะดำรงอยู่ในแหล่งที่อยู่แตกต่างกัน สัตว์บางชนิดจะอาศัยอยู่บนพื้นดิน เช่น กระต่าย สุนัข มด บางชนิดอยู่บนต้นไม้ เช่น นก ลิง กระรอก เราเรียกสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดินว่าสัตว์บก ส่วนอาศัยอยู่ในน้ำ เช่น ปลา กุ้ง หอย เราเรียกสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำว่าสัตว์น้ำ นอกจากนี้ยังมีสัตว์บางชนิดที่อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ เช่น กบ เรามาดูนะคะ ถ้าสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พืชและสัตว์อาศัยอยู่มีการเปลี่ยนแปลง จะมีผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์อย่างไร นักเรียนดูภาพนี้นะคะ ภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีพืชที่เขียวชอุ่ม และมีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ ถ้าสมมุติภาพนี้เปลี่ยนสภาพไปเป็นการถางทำสนามกอล์ฟ หรือถ้าภาพนี้เปลี่ยนสภาพเป็นการถางป่าเพื่อสร้างเขื่อน หรือภาพนี้เปลี่ยนสภาพไปเป็นการถางป่าทำไร่เลื่อนลอย หรือภาพนี้เปลี่ยนสภาพมาเป็นการถางป่าทำที่อยู่อาศัยนะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมดังกล่าวนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ถูกทำลาย พืชและสัตว์ในแหล่งที่อยู่นั้นก็จะถูกทำลายไปด้วย ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีอาหาร ไม่มีที่ขยายพันธุ์ ในที่สุดสัตว์และพืชก็จะสูญพันธุ์นะคะ ค่ะ นักเรียนดูเพิ่มเติมนะคะ จากในหนังสือที่คุณครูหามาให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น บริเวณต่างๆที่สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ หากสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฝนตกหนักนะคะบนไร่ข้าวโพดนะคะ ก็จะทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป ก็คือพืชเน่าเสียได้นะคะ หรือถ้าสมมุติว่าฝนไม่ตกตามฤดูกาล น้ำในบึงก็จะแห้งนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ สภาพแวดล้อมก็จะเปลี่ยนแปลงไป อีกภาพนะคะ การเผาฟางในนาข้าวที่เก็บเกี่ยวเมล็ดข้าวแล้ว ทำให้สิ่งมีชีวิตในดิน เช่นแมลง ไส้เดือน ปูนาที่หลบหนีไม่ทันก็จะตายได้นะคะ ถ้าเราเผา ฟางข้าวนะคะ หรือแม่น้ำนะคะ แม่น้ำแห้งขอดในฤดูแล้ง พืชน้ำทุกชนิดจะแห้งตายหมด ปลาบางชนิดจำศีลอยู่ใต้โคลน ปลาบางชนิดและสัตว์น้ำอื่นๆ เช่น กุ้ง หอย ปู จะต้องไปอยู่อาศัยในแหล่งน้ำอื่นๆ หากย้ายแหล่งที่อยู่อาศัยไม่ทันก็จะตายได้นะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ 1.2 เราได้ทำกิจกรรมไปแล้วบ้างในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เรื่อง ผลที่เกิดกับพืชและสัตว์เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ค่ะสำหรับ วัสดุนะคะก็คือภาพบนภูเขา และป่าหัวโล้นและภาพป่าชายเลนและนากุ้งนะคะ ซึ่งมีในหนังสือให้แล้วนะคะ ส่วนวิธีทำกิจกรรมนะคะเราจะไม่ทำแบบนี้เพราะว่าเราไม่สามารถแบ่งกลุ่มได้นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้านคนเดียวนะคะ เราจะทำงานเดี่ยวกันเลย ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ หน้า 23 เราได้เฉลยไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นักเรียนได้ทำไปแล้วแต่ครูยังไม่เฉลยนะคะ วันนี้คุณครูจะเฉลยให้นักเรียนนะคะ ตอนที่1นะคะ เมื่อสภาพแวดล้อมจากภูเขา ป่าบนภูเขานะคะ เขียวชอุ่มอย่างสวยงามเลย ถ้าเปลี่ยนเป็นภูเขาหัวโล้นนะคะ ข้อที่1ถามว่าภาพที่1และ2จะแตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร เฉลยนะคะ นั่นก็คือ ภาพ2ภาพนี้จะแตกต่างหรือไม่แตกต่าง ตอบนะคะ แตกต่างโดยภาพที่1เป็นภาพภูเขาที่มีต้นไม้อุดมสมบูรณ์ ส่วนภาพที่2เป็นภูเขาที่ไม่มีต้นไม้นะคะ ต่อไปข้อที่2เมื่อมีการทำลายสภาพแวดล้อมบนภูเขาเพื่อทำไร่เลื่อนลอย พืชและสัตว์ถูกทำลายหรือไม่อย่างไรนะคะคำตอบคือ เฉลยถูกทำลายนะคะ เพราะพืชถูกตัดทำลายสัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่ 4เขาบอกว่าภาพที่ 3 เป็นป่าชายเลนเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นภาพนากุ้งนะคะ เขาบอกว่าภาพที่ 3 และ 4 แตกต่างกันอย่างไรนะคะ มีแตกต่างกับไม่แตกต่างคำตอบนั่นก็คือ แตกต่างนะคะโดยภาพที่ 3 เป็นภาพป่าชายเลน มีน้ำและที่ อยู่อาศัยของปลาเป็น แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะคะ ส่วนภาพที่ 4 เป็นภาพป่าชายเลน ที่ถูกเปลี่ยนแปลงเป็นนากุ้งนะคะ สำหรับข้อที่ 5 เมื่อมีการทำลายสภาพแวดล้อมป่าชายเลนเพื่อทำนากุ้ง จะเกิดอะไรขึ้นกับพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าชายเลนนะคะ นั่นก็คือ พืชและสัตว์ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีแหล่งน้ำและแหล่งอนุบาลปลาริมป่าชายเลนนะคะ หน้า 23 กับ 24 นักเรียนทำไปแล้ว ต่อไปนักเรียนมาทำหน้า 25 กันเลยนะคะ หน้าที่ 25 คำถามหลังกิจกรรมข้อที่ 1 เขาบอกว่า ป่าบนภูเขามีการเปลี่ยนแปลงเป็นภูเขาหัวโล้นเกิดขึ้น ได้อย่างไร คำตอบคือพืชถูกตัดทำลายนะคะโดยฝีมือมนุษย์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ป่าบนภูเขามีการเปลี่ยนแปลงเป็นภูเขาหัวโล้นส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งพืชและสัตว์อย่างไร คำตอบคือพืชตายและสัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะถ้าสมมุติว่าโดน ตัดทำลายไปแล้วมันเป็นภูเขาหัวโล้นก็จะไม่สามารถพืชและสัตว์ก็ไม่มีที่อยู่ก็จะตายลงไปในที่สุดนะคะ ต่อมาข้อที่ 3 ป่าชายเลนมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนากุ้งเกิดอะไรขึ้น ป่าชายเลนนะคะซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อนุบาลของสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะต่อมาถูกเปลี่ยนไปเป็นนากุ้ง จะเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นนั่นก็คือมนุษย์ไปบุกทำลายเป็นนากุ้งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงคือไปเป็นนากุ้ง ต่อมาข้อที่ 4 ป่าชายเลนมีการเปลี่ยนแปลงเป็นนากุ้งส่งผลอย่างไร ต่อสิ่งมีชีวิตใดบ้างนะคะ นั่นก็คือส่งผลต่อพืชและสัตว์นะคะก็จะทำให้พืชและสัตว์ ที่อยู่ป่าชายเลนนะคะ ก็จะตายนะคะ ตาย เพราะว่าไม่มีแหล่งที่อยู่อาศัยไม่มีอาหารก็ตายในที่สุดนะคะ ข้อที่ 5 สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไร เลือกคำ3คำนี้นะคะ ตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง เขาบอกว่า เมื่อ สภาพแวดล้อมในบริเวณใด เอาคำว่าสภาพแวดล้อมมาตอบนะคะ ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งเปลี่ยนไป ทั้งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและเกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ พืชและสัตว์ที่อยู่ในบริเวณ คำตอบนะคะ นั่นก็คือข้อความนี้นะคะ ข้อความนี้มาตอบนะคะ นั่นก็คือทั้งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเกิดขึ้นการกระทำของมนุษย์ พืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นย่อมได้รับ ผลกระทบนะคะคำว่าผลกระทบมาตอบในการดำรงชีวิต เราได้คำตอบแล้วนะคะ ไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ ต่อไปหน้า 26 กิจกรรมการเรียนรู้สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า สังเกตภาพแล้วร่วมกันวิเคราะห์ว่าสิ่งมีชีวิตในสภาพแวดล้อมที่อยู่ในภาพดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่เพราะเหตุใด ให้เขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมแล้วตอบคำถามให้ถูกต้องโดยให้นักเรียนเขียนบรรยายนะคะ ภาพที่ 1 นะคะ เป็นการปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำ นักเรียนคิดว่าปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำได้หรือไม่ได้คะ คำตอบคือไม่ได้นะคะทำไมถึงไม่ได้ เพราะว่าน้ำเสียส่งผลให้พืชและสัตว์น้ำตายได้นะคะ ต่อมาภาพที่ 2 การปลูกต้นไม้ ได้หรือไม่ได้นะคะ นั่นก็คือได้นะคะ เพราะว่าต้นไม้ทำให้สภาพแวดล้อมดี และสัตว์มีที่อยู่อาศัยนั่นเองค่ะ เราไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้าที่ 27 นะคะ ภาพแรกนะคะ หน้า 27 ตัดต้นไม้เพื่อทำไร่เลื่อนลอย สภาพแวดล้อมได้หรือไม่ได้นะคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าการตัดต้นไม้ทำให้พืชตาย สัตว์ไม่มีที่อยู่ ไม่มีอาหารก็ตายในที่สุดนะคะ ต่อมาภาพที่ 2 ตัดต้นไม้เพื่อสร้างสนามกอล์ฟได้หรือไม่ได้นะคะ คำตอบคือไม่ได้นะคะ เพราะว่าป่าถูกถางต้นไม้ถูกตัดทิ้ง สัตว์ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย แต่มันเป็นแค่ความสะดวกคือการสร้างสนามกอล์ฟให้มนุษย์ได้เล่นกอล์ฟเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ป่าถูกทำลายสัตว์ก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมไม่ได้นะคะ ต่อมาภาพสุดท้ายนะคะ สระน้ำที่สะอาดนะคะ สภาพแวดล้อมดีหรือไม่ดีนะคะ สัตว์และพืชอาศัยอยู่ได้หรือไม่ได้ คำตอบคือได้นะคะ เพราะว่าพืชน้ำมีที่อยู่ สัตว์มีที่อยู่และมีอาหารกินนั่นเองค่ะ หน้าถัดมานะคะ หน้าถัดมา เราเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1สิ่ง รอบตัวเรานะคะ คะแนนเต็ม10คะแนนนะคะ ให้นักเรียนเขาบอกว่าให้นักเรียน ใช้ดินสอระบายในวงกลม หน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวงนะคะ ข้อที่1คุณครูจะอ่านให้แล้วให้นักเรียน ระบายด้วยดินสอให้เต็มวงนะคะ คุณครูจะไม่เฉลยนะคะ เพราะเป็นการเก็บคะแนนหลัง หน่วยการเรียนรู้นะคะ คะแนนเต็ม10คะแนนนั่นเองค่ะ ข้อที่1นะคะ คุณครูอ่านให้ฟังนะ นกเกาะอยู่บนต้นมะม่วง จิกกินผลไม้ที่สุกและแมลงที่อยู่บริเวณนั้นเป็นอาหาร จากข้อความข้อใดกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตบริเวณดังกล่าวได้ถูกต้อง จากข้อความในกรอบนี้ นะคะ มีสิ่งมีชีวิตใดบ้าง ข้อที่1 นก กับกล้วยไม้ ข้อที่2 ต้นมะม่วง กับผีเสื้อ ข้อที่3 แมลงกับต้นมะม่วงนะคะ นักเรียนทราบคำตอบแล้วระบายเลยนะคะ ต่อไปข้อที่2 บริเวณใด มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากที่สุด กอไก่ข้อ1กอไก่กระต่ายอาศัยอยู่บนพื้นดิน กินหญ้าเป็นอาหาร ข้อที่2 นาข้าว มีต้นข้าว มีหนู มีงูอาศัยอยู่ ข้อที่3 คอควาย บริเวณต้นมะม่วง มีหนอนกำลังชอนไชมะม่วงสุก นักเรียนคิดว่าบริเวณใดมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ ข้อไหนมีสิ่งมีชีวิตมากที่สุดนักเรียนตอบได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 สิ่งมีชีวิตในข้อใดอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ เหมาะสมที่สุด ข้อที่ 1 ตั๊กแตนอาศัยอยู่ในนาข้าวที่มีการใส่ปุ๋ยคอก ข้อที่ 2 นกอาศัยอยู่บน ต้นไม้ที่กำลังตายเพราะขาดน้ำ ข้อ 3 ปลาอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีการปล่อยน้ำเสียออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตใดที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมที่สุดนะคะ ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 นะคะ ข้อใดเป็นการกระทำที่ทำลายแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะ A ถางป่าเพื่อสร้างเขื่อน B ปลูกป่าชายเลน C เผาป่าเพื่อหว่านเมล็ดพืช นักเรียนคิดว่าการกระทำใด ทำลายแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ข้อที่ 1ใครตอบข้อที่ 1 ว่าทั้ง A และ B ก็ฝนข้อที่ 1 ใครตอบว่าทั้ง B และ C ก็ฝนข้อที่ 2 ใครตอบว่าทั้ง A และ C ก็ฝนข้อที่ 3 ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 พืชแตกต่างจากสัตว์อย่างไร 1. พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ 2. พืชต้องการน้ำในการเจริญเติบโต 3. พืชต้องการอากาศในการเจริญเติบโต ข้อที่ 5 นะคะ คุณครูจะบอกนักเรียนนะ ข้อที่ 5 ครูจะเฉลยให้นะคะ พืชที่แตกต่างจากสัตว์ นั่นก็คือพืชสามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ ซึ่งพืชสามารถสร้างอาหารได้เองโดยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ พืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้เองจึงสร้างอาหารได้เอง ไม่ได้กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร เพราะพืชกินสิ่งไม่มีชีวิตเป็นอาหาร นั่นก็คือกินแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ กินน้ำ กินอากาศ กินปุ๋ยเข้าไปนั่นเองค่ะ พืชจึงสามารถสร้างอาหารได้เอง สัตว์ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สัตว์ต้องกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารนะคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อ 6 ข้อ 6 นะคะ ข้อใดกล่าวถึงสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณหนองน้ำได้ถูกต้อง นักเรียนดูบริเวณหนองน้ำมีสัตว์อะไรอาศัยอยู่บ้าง ข้อ 1 ต้นบัว ปลา 2 หอยทากตอไม้ 3 ก้อนหิน ต้นหญ้า เขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตนะ นักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตไหนอาศัยอยู่ก็ตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 เพราะเหตุใดในแต่ละบริเวณจึงมีพืชและสัตว์อาศัยอยู่แตกต่างกัน เพราะเหตุใดทำไมแต่ละพื้นที่จึงมีพืชและสัตว์อาศัยอยู่แตกต่างกันนะคะ ข้อที่ 1 พืชและสัตว์แต่ละชนิดมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกัน ข้อที่ 2 พืชและสัตว์แต่ละชนิดต้องการสิ่งมีชีวิตอื่นที่อยู่ร่วมแตกต่างกัน ข้อที่ 3 พืชและสัตว์แต่ละชนิดต้องการสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตแตกต่างกัน ใครรู้คำตอบแล้วตอบได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 กบเกาะอยู่บนใบบัวที่อยู่ในบึงน้ำ จากข้อความเกี่ยวกับพฤติกรรมของกบตามข้อใดมากที่สุด 1. กบกินดอกบัวที่กำลังเจริญเติบโตเป็นอาหาร 2. กบหลบภัยและคอยดักจับปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กกินเป็นอาหาร 3. กบปรับอุณหภูมิของร่างกายให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมภายนอก ใครรู้คำตอบแล้วระบายได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ข้อใดคือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ 1. บริเวณป่าไม้ที่มีการปลูกต้นไม้ 2. บริเวณชายหาดที่มีการจัดการกับขยะ 3. บริเวณลำคลองที่มีการสร้างบ้านเรือน สร้างร้านอาหารนะคะ นักเรียนคิดว่าที่การเปลี่ยนแปลงใดไม่เหมาะสมให้ตอบได้เลยนะคะ และข้อสุดท้าย ข้อ 10 ข้อใดเป็นปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ อันไหนที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ 1. การเผาฟางข้าวในนาข้าว 2. อากาศร้อนจนน้ำในแม่น้ำแห้งขอด 3. การสร้างที่พักอาศัยในบริเวณพื้นที่ป่า นักเรียนสามารถตอบคำถามได้เลยนะคะ แล้วคุณครูจะตรวจให้คะแนนนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ สวัสดีค่ะ